สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันพฤหัสที่ สิบสอง มกราคมนะครับผม เด่นวันนี้นะครับ เรารวมเด่นไปที่ เจ็ดหนึ่งนะครับ มากับ ศูนย์ หก แปด สอง เจ็ดมาเจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดสอง หนึ่งมาหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสอง หลักร้อยนะครับ เก้า ไม่ชอบร้อยเก้ากับร้อยหกครับ เอาให้ร้อยเก้าออกหก เก้านะครับ เก้าเจ็ดหนึ่งครับ เก้าเจ็ดเก้า เมเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ เอ่อ เก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสองนะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งสองนะครับ เน้นไปที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์นะครับ ผมว่าหัวหด สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันพฤหัสที่ สิบสอง นะ ขอให้โชคดีครับ ขอให้สามตัวแตกครับ